สวัสดีครับ ผมพี่อาร์ตประตูรีโมทนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาทำการ unbox มอเตอร์ประตูรีโมทมือถือของยี่ห้อ Type นะครับ เราไปดูกันเลยครับ จากมอเตอร์ภายนอกนะครับ อันนี้จะเป็นโลโก้ของมอเตอร์ประตูรีโมทมือถือของยี่ห้อ Type นะครับ มีการรับประกัน 2 ปีทุกชิ้นส่วนนะครับ รับประกันขดลวด 10 ปีนะครับ แล้วก็พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อชัดเจนนะครับ ติดปัญหาเรื่องอะไรโทรเข้ามาได้โดยตรงเลยครับ ด้านในก็จะมีมอเตอร์ 1 ตัวนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมเอามา unbox เป็นรุ่น Linex ซึ่ง body เขาจะเป็นสแตนเลสจะมีมอเตอร์ 1 ตัวนะครับ มีไฟกระพริบหัวเสาแบบนี้นะครับ 1 ดวง แล้วก็มีรีโมทกดแบบ 3 ปุ่มแบบนี้นะครับ 2 อันนะครับ มีสวิตช์กดภายในบ้านแบบเดินสาย 1 อันครับ แล้วก็มีชุดติดตั้งขา limit นะครับสำหรับหยุดประตู 1 ชุดนะครับ แล้วก็จะมีเฟืองสะพานแบบเหล็กนะครับที่ความหนาประมาณ 10 มิลนะครับจำนวน 4 เส้น พร้อมชุดบุชน็อตเหล็กนะครับเพื่อยึดเฟืองสะพานนะครับอีก 12 ตัวครับ พร้อมแผ่นเหล็กรองฐานนะครับเอาไว้รองใต้ฐานมอเตอร์อีก 1 แผ่นนะครับ และนี่ก็เป็นคู่มือการติดตั้งโดยละเอียดพร้อมรูปภาษาไทย และใบรับประกันสินค้า 2 ปีนะครับหากคุณเป็นช่างติดตั้งร้านประตูหรือร้านกล้องวงจรปิดที่สนใจจะนำสินค้าประตูรีโมทที่อึดทนนานและผลิตในประเทศไทย พร้อมอะไหล่ support ลูกค้าตลอดอายุการใช้งาน ติดต่อตามด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับคิดถึงประตูรีโมทคิดถึงประตูรีโมท Type อึดทนนาน ใช้งานได้เป็น 10 ปีครับ